เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เสือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวสำหรับพรานและชาวบ้านทั่วไป แม้ว่าป่าในปัจจุบันจะได้ลดน้อยถอยลงไปมาก แต่ก็ยังมีข่าวเรื่องเสือออกมาจากป่าอยู่บ่อยๆ เมื่อช่วงสิบกว่าปีที่แล้วพรานก็พากันเลิกอาชีพล่าสัตว์ไปหมด ไม่ได้จับปืนมานาน สุดท้ายแทบจะลืมเลือนป่า ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเหยียบย่ำเหมือนแต่เก่า ผืนป่าก็อุดมสมบูรณ์หนาทึบเขียวโชกมากขึ้นจากวันเวลาที่ผืนป่านั้นเปลี่ยนเป็นเขตอนุรักษ์ แต่ก็ยังมีคนเข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยๆ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และเรื่องลึกลับต่างๆก็เริ่มจางหายไปจากชาวบ้าน จนมีข่าวว่ามีคนที่แอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าถูกเสือฆ่าตาย และมีคนได้รับบาดเจ็บและหนีรอดมาได้ ที่ตายอยู่ในป่านั้นสองคน หัวหน้าโชติที่เป็นเจ้าหน้าที่กับลูกน้องอีกสองคน ได้รับแจ้งเรื่องเสือจากผู้ใหญ่เข้าก็รีบเดินทางมาที่หมู่บ้านทันทีเพื่อหารือเรื่องจะจัดการกับเสือยังไง เพราะลองมันได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วนั่น จะทำให้มันมาดักล่าคนไปกินอีกเป็นแน่ ในหมู่บ้านนั้นมีพรานเก่าที่มีฝีมือมากอยู่ คนหนึ่งมีชื่อว่าพรานสน ผู้ใหญ่บ้านจึงให้เด็กไปตามพรานสนมาพบ ตัวพรานสนนั้นแกมีอายุปาเข้าไปเจ็ดสิบปีแล้ว แต่ก็ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่ต่างกับหนุ่มๆ แม้ฝีมือการใช้อาวุธจะลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลาเมื่อพรานสนมาถึงก็ได้พูดคุยปรึกษากัน ทั้งผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มของหัวหน้าโชติพรานสนออกอาการตื่นเต้นไม่ใช่น้อย เพราะล้างลาจากผืนป่ามานาน จะได้มีโอกาสได้เข้าไปอีกครั้ง เพราะพรานสนนั้นรู้เรื่องของเสือสมิงนั่นเป็นอย่างดี หลังแยกย้ายกันไปจัดเตรียมข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือกันเรียบร้อย พรานสนก็กลับมาพร้อมกับปืนแก๊ปเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนพร้อมกับย่ามใบเก่าๆที่มักจะเห็นแกสะพายไว้ตลอดเวลา แกก็พากลุ่มของหัวหน้าโชติที่มีปืนเพียงกระบอกเดียวเท่านั้น เดินเท้าเข้าป่าไปตามทางที่แกพอจะจำได้ เลาะหาเส้นทางที่ผู้ใหญ่ได้บอกเอาไว้ตามคำบอกเล่าของผู้ที่รอดชีวิตมาได้ พรานสนได้บอกกับหัวหน้าโชติและชี้ให้ดูทางนั้น แต่กลับไม่ไปตามเส้นทางที่บอกด้วยความแปลกใจหัวหน้าโชติก็เลยถามพรานสน แกก็บอกว่าเสือที่ได้กินคนเข้าไปแล้วนั่นมันอาจจะไม่ใช่เสือธรรมดาอีกต่อไป อาจจะกลายเป็นเสือสมิงตามความเชื่อโบราณ แต่ด้านหัวหน้าโชติกับลูกน้องกลับไม่เชื่อเรื่องเหลวไหลที่พรานสนนั้นบอก จึงพยายามจะพูดโต้แย้งไปต่างๆนานา จนพรานสนต้องเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟัง ว่าตนเองนั้นมีเพื่อนที่เป็นพรานด้วยกันอยู่สมัยก่อน มีชื่อว่าพรานทัพมีความเก่งกล้าเรื่องวิชาอาคมเพราะเคยบวชเรียนมาแล้วหลายพรรษาช่วงสมัยที่เข้าป่าด้วยกันนั้นพรานทัพเคยช่วยชีวิตมาแล้วหลายครั้งครั้งที่จำติดตาก็ตอนที่เข้าไปล่าหมูป่าหลังจากที่ยิงหมูป่าตายจู่ๆเสือก็พุ่งพรวดออกมาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ว่ามันตามหมูป่ามาหรือไม่ ตนจึงได้ทิ้งปืนรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วยความตกใจ มองหาพรานทัพกับเห็นยืนนิ่งประจันหน้ากับเสือนั้นอย่างไม่เกรงกลัวตนก็รีบร้องบอกให้พรานทัพนั้นรีบปีนขึ้นมาบนต้นไม้แต่พรานทัพกลับทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดพริบตาเดียวที่พรานทัพพร่ำบ่นพร่ำพึงอยู่ร่างก็กลายเปลี่ยนไปเป็นเสือโคร่งลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาทันทีกระโจนเข้าฟัดกับเสือตัวนั้นจนฝุ่นตลบคละคลุ้งไปทั่ว เพียงครู่เดียวเจ้าเสือนั้นก็รีบกระโจนหนีไปได้เพราะสู้กับเสือในร่างของพรานทัพไม่ได้ตัวพรานทัพจึงได้กลายร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้งยืนร้องเรียกตนที่นั่งสั่นอยู่บนต้นไม้ให้รีบปีนลงไปด้านล่างแต่ตนนั้นกลัวไม่กล้าที่จะลงไป เมื่อพูดคุยกันอยู่สักพักจึงได้ยอมลงไปจากต้นไม้พรานทัพก็เล่าให้ฟังเรื่องที่ตนนั้นกลายเป็นเสือให้ฟังว่าได้ไปร่ำเรียนวิชาเสือสมิงมาในช่วงที่ยังบวชเรียนอยู่กะว่าจะเอาไว้ป้องกันตัวหากเกิดมีภัยอันตรายขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็พากันเลิกล่าสัตว์หลังจากที่มีการสั่งห้ามจากทางการพรานทัพก็เลยขอหลบซ่อนตัวใช้ชีวิตอยู่ในป่า ใครที่แอบเข้าไปล่าสัตว์ก็มักจะเจอกับเสือที่ไล่ตะเพิดออกไปทันทีชาวบ้านรุ่นหลังๆอาจจะไม่มีใครได้รู้จักกับพรานทัพแล้วหรือที่รู้ก็คงคิดว่าตายไปแล้วแต่ตัวของพรานสนนั้นเป็นเพื่อนกับพรานทัพและรู้ดีว่าพรานทัพเป็นเสือตัวที่ชาวบ้านนั้นเห็นที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพรานทัพได้กินคนเข้าไปแล้วอาจจะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไม่ว่าหน้าไหนคงจะได้กลายเป็นเหยื่อกันหมดแต่พรานทัพเคยบอกวิธีที่จะฆ่าเสือสมิงเอาไว้กับตนหากว่าวันหนึ่งแกต้องกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆเลยได้ให้มีดหมอและลูกตะกั่วลงอาคมไว้ให้กับตนจำนวนหนึ่งที่ตนนั้นใส่ย่ามสะพายไว้ตลอดเวลากลุ่มของหัวหน้าโชติก็ได้ฟังแต่ฟังฟังไว้แบบไม่อยากจะขัดมาหยุดพักค้างแรมอยู่กลางป่าห่างจากจุดที่เสือฆ่าคนตายไปอีกด้านเพราะพรานสนรู้ดีว่าพรานทัพมาอาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณนี้แต่สภาพป่านั้นเปลี่ยนแปลงไปมากจนแทบจะจำไม่ได้เลยมองหาปากทางเข้าถ้ำไม่เจอแกจัดการมัดห้างไว้บนต้นไม้สองต้นใกล้ๆกันเชื่อว่าเสือน่าจะรู้แล้วว่าได้มีคนบุกรุกเข้ามาในถิ่นของตนแล้วก็สั่งให้ทุกคนรีบปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างห้ามลงไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าโชติอยู่กับลูกน้องสองคนส่วนอีกคนนั้นอยู่กับพรานสนดูทุกคนไม่ค่อยจะเชื่อใจพรานสนมากนักแต่แกไม่อยากจะพูดมากก็ได้แต่นั่งเงียบๆสังเกตการไปเรื่อยๆตกค่ำหัวหน้าโชติกับลูกน้องดูจะหวาดระแวงตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและเสียงที่แปลกๆเกิดขึ้นในป่านี้ยามค่ำคืนฟังดูแล้วมันดูหลอนๆยังไงพิกล เลยไม่มีการพูดคุยใดๆกันเกิดขึ้น ขณะที่ความเงียบปกคลุมก็มีบางอย่างวิ่งฝ่าความมืดเข้ามา ทุกคนนั้นพากันมองเป็นตาเดียวกันหมดเพราะสิ่งที่วิ่งเข้ามานั้นเป็นชายแก่ที่ดูเหมือนว่าจะบาดเจ็บมาด้วยวิ่งมาฟุบอยู่ใต้นั่งห้างของหัวหน้าโชติกับลูกน้องแม้จะมืดแต่ก็มองเห็นได้ลางๆว่าเป็นพรานทัพเพื่อนรักของพรานสนเลยส่งเสียงร้องทักไปก่อนไอ้ทัพนั่นเองใช่ไหมชายแก่นั่นชำเลืองมองขึ้นมาที่นั่งห้างของพรานสน ด้วยสายตาของขวางแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร แม้แกจะดูแก่ไปมากแต่พรานสนยังจำได้อย่างแม่นยำหัวหน้าโชติก็ร้องถามขึ้นมาบ้างว่าเป็นอะไรมาหรอครับลุงมีอะไรมาครับเสียงตอบแบบแผ่วๆว่าหนีเสือมาทุกคนก็สะดุ้งเฮือกยกเว้นพรานสน หัวหน้าโชติก็รีบบอกให้ปีนขึ้นมาบนนั่งห้างแต่ชายแก่กลับบอกว่าเสือนั่นมันหนีไปแล้วฉันปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอกหัวหน้าโชติส่งปืนให้ลูกน้องแล้วลุกพรวดพราดปีนลงไปด้านล่างทันทีพรานสนทำท่าจะร้องห้ามแต่ก็ไม่ทันหัวหน้าโชติกระโดดตุ๊บลงไปอยู่ที่พื้นแล้วพรานสนยกปืนขึ้นร้องลั่นอย่านะเองไอ้ทัพหัวหน้าโชติไม่ได้สนใจเสียงของพรานสนร้องบอกลูกน้องให้ลงมาช่วยกันทำแผลให้กับพรานทัพพรานสนทำท่าส่ายหัวเบาๆได้แต่จับปืนเล็งไปที่พรานทัพแบบไม่วางสายตาต้องคงทำได้เพียงแค่เท่านั้นนั่งนิ่งมองทั้งหัวหน้าและลูกน้องทำแผลให้กับพรานทัพแต่จู่ๆทั้งคู่ก็ต้องผงะหงายท้องเพราะร่างของพรานทัพกลับกลายเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกลอนตะปบลูกน้องกัดคอกระชากเลือดคอทะลักไม่ทันจะได้ร้องก็ชักกระตุกขาดใจตายทันทีพากันร้องเสียงลั่นหัวหน้าโชติถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นจนเสียงปืนดังสนั่นขึ้น ปัง ลูกตะกั่วอาคม สามสี่ เมตรที่บรรจุลงไปในลำกล้องของปืนแก๊ปถูกส่งเข้าที่ร่างเสือลายพาดกลอนก่อนที่มันจะสะดุ้งสุดตัวเหมือนโดนน้ำร้อนลวกรีบกระโจนหนีไปทันทีปล่อยให้หัวหน้าโชตินั้นกระเสือกกระสนรีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างขณะที่แกกำลังอัดดินปืนกรอกลูกตะกั่วจนเสร็จเห็นหัวหน้าโชตินั่งตัวสั่นนิ่งเงียบไม่พูดไม่จามองร่างไร้วิญญาณของลูกน้องที่นอนตายอยู่ด้านล่างไม่มีเสียงพูดจาใดๆกันอีกจนกระทั่งรุ่งเช้าพรานสนก็บอกให้หาถ้ำนั่นให้เจอก่อนพรานทัพต้องหลบเข้าไปซ่อนอยู่ในถ้ำนั่นแน่หากันอยู่สักพักก็พบร่องรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเข้าไปในพุ่มไม้พอแหวกเข้าไปดูก็พบกับปากทางเข้าถ้ำที่ถูกปกคลุมไปด้วยไม้เตี้ยๆจนมองไม่เห็น มีร่างของพรานทัพนอนตายจมกองเลือดอยู่ มีบาดแผลที่เกิดจากลูกกระสุนลงอาคมของตนอยู่เป็นรูสามสี่รูตามร่างกายสภาพนั้นทำให้หัวหน้าโชติกับลูกน้องพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าร่างของพรานทัพส่วนบนนั้นไม่ต่างกับคนทั่วไป แต่ว่ามีลายเกิดขึ้นไม่ต่างกับเสือ ส่วนด้านล่างนั้นยังกลายเป็นเสืออยู่ครึ่งตัว เมื่อพบว่าเสือสมิงนั้นได้ตายแล้ว เพื่อมานำเอาศพของลูกน้องกลับเข้าหมู่บ้าน ไม่มีใครถามไถ่อะไรกับพรานสนอีก จนถึงหมู่บ้านพรานสนก็แยกตัวออกไปทันที หัวหน้าโชติกับลูกน้องคงจะเข้าใจอะไรมากขึ้น และจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นไปตลอดชีวิต